ต้องยอมรับนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาตลาดทุนไทยเจอกับปัญหามากมายนะครับทั้งเรื่องของสงครามการค้าเศรษฐกิจภายในประเทศและอีกหนึ่งประเด็นนั่นคือเรื่องของความเชื่อมั่นของนักลงทุนไทยรวมถึงนักลงทุนต่างประเทศนะครับเห็นได้จากปริมาณการซื้อขายของตลาดหุ้นไทยที่มีปริมาณลดลงจนทำให้ SET Index หลุด หนึ่งพันสองร้อย จุดคำถามสำคัญที่จะเกิดขึ้นณเวลานี้นั่นคือเรื่องของการเรียกความเชื่อมั่นรวมถึงการกระตุ้นตลาดหุ้นไทย จะทำได้อย่างไรนะครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญมาร่วมพูดคุยในรายการนะครับมารู้จักแล้วก็มาทำความเข้าใจถึงแนวทางที่เกิดขึ้นกับการเรียกความเชื่อมั่นวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากทางด้านศาสตราจารย์พิเศษกิติพงศ์ อุรพีพัฒนพงศ์นะครับประธานกรรมการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยจะมาไขข้อข้องใจของนักลงทุนรวมถึงทิศทางที่จะเกิดขึ้นกับตลาดทุนไทยหลังจากนี้นะครับสวัสดีอาจารย์กิติพงศ์ครับ
สวัสดีครับคุณเอกสวัสดีครับ
ครับคำถามแรกเลยครับอาจารย์ในฐานะที่อาจารย์เป็นประธานตลาดหลักทรัพย์ ประเมินสถานการณ์ที่เกิดขึ้นของตลาดทุนไทยณเวลานี้นักลงทุนเกิดอะไรขึ้นฮะ
คือผมว่ามันเกิดพายุหลายหลายลูกด้วยกันคือ ภาษีทรัมป์
ครับ
สงคราม รัสเซียยูเครนฮามาสอิสราเอลมันก็กระทบไปหมดนะครับแล้วรวมถึง
อืม
สถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงทุกวันนะหุ้นลงทองขึ้นหุ้นขึ้นทองลงในต่างประเทศมันก็กระทบในเมืองไทยโดยนัยสำคัญ
ครับ
อันที่สองก็คือเรื่องของ ธุรกิจไทยก็มีปัญหาหมายความว่าเศรษฐกิจไทยภาพรวมก็อาจจะมีปัญหากระทบจากสิ่งเหล่านี้นะครับแม้ว่า
อืม
จี ดี พี ช่วง สองสาม เดือนที่แล้วก็อาจจะดีขึ้นเพราะส่งออกแต่ว่า ภาพรวมโดยทั่วไปเนี่ยนักลงทุนก็รู้สึกว่าเฮ้ยหุ้นมันก็ไม่ค่อย perform มันราคาก็เลยดำดิ่ง ลงไปเกี่ยวข้องกับต่างประเทศด้วย
ครับ
นะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งก็ก็อย่างที่ผมเรียนตลอดเวลาว่ามีหุ้นที่ดีๆ ที่ ผลตอบแทนดีเงินปันผลดี ผลประกอบการก็ยังไม่ได้แย่ลงก็ยังมีอยู่เยอะในตลาดทุนเพราะฉะนั้นนักลงทุนก็ควรจะเลือกซื้อหุ้นที่ที่ดีและเหมาะสม
อืม อืม
แน่นอนครับมันก็เลยกระทบไปถึงกองทุนต่างๆซึ่งก็อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติ ในแง่ของตลาดทุนก็จะมีสองเรื่องก็คือเรื่องของ ความเชื่อมั่นในการบังคับใช้กฎหมายเรื่องของการทุจริตซึ่งก็ถือว่าเบาลงไปเยอะในช่วงหลังแต่ว่าเรื่องเก่าแล้วก็
ครับ ครับ
เริ่มเริ่มต่อไปซึ่งวันนี้เราก็รอรอกฎหมายพระราชกำหนดที่จะให้ฟ้องเองโดยเป็นพนักงานสอบสวนโดยโดยกลต.นะร่วมกันกับทางหน่วยงานอื่นนะฮะ
อืม
เรื่องที่สองก็คือว่า เกี่ยวกับผู้ลงทุนเองก่อนนะครับเราก็พยายามจะให้เกิดความเป็นธรรมกับผู้ลงทุนรายย่อยนะครับที่พูดถึงเรื่องของการทำ
ครับ
short sell ก็ดีเราก็แก้กฎว่าต่อไปนี้ก็จะทำ short sell โดยเฉพาะ SET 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 หนึ่งร้อยเท่านั้น
อืม
หรือเรื่อง robot trading นะเราก็
ครับ
จำกัดอัตราการขึ้นลงของหุ้นรวมถึงการที่ให้มี co-location ใน quarter ที่สอง
อืม
หรือสามของนี้ซึ่งก็จะทำให้นักลงทุนเนี่ยมีการเข้าถึงข้อมูลพร้อมกับนักลงทุนที่ใช้ robot trading ได้ใกล้เคียงกันนะครับอันนั้นก็ก็เป็นแต่ผมคิดว่าปัญหาของ
ครับ
short sell ก็ดีปัญหาของ เอช เอฟ ที ก็ดีหรือ robot trading ก็ดีเนี่ยมันก็เป็นปัญหาส่วนหนึ่งซึ่งเราตลาดก็เข้ามาดูแลและซึ่งผมเชื่อว่าดีขึ้นเยอะมากจากเทียบกับก่อนหน้านี้แต่ว่าปัญหาพื้นฐานของธุรกิจไทยก็จะเป็นปัญหาหลักก็เลยเป็นที่มาว่าตลาดทรัพย์ก็พยายามจะหาทางเลือกที่ผมพูดหลายครั้งในการที่จะเอา
อืม อืม
New Economy บริษัทต่างประเทศที่มาลงทุนประเทศไทยให้มีโอกาสเข้ามาจดทะเบียนได้เร็วขึ้นนะครับร่วมมือกับ บี โอ ไอ ซึ่งต้องเรื่องนี้ต้องใช้เวลานิดหนึ่ง
ครับ
นะครับเพราะว่ามันมีกฎกติกาเยอะหรืออย่างถ้าว่าเราจะทำ New Economy เนี่ยมันก็จะต้องไปดูกฎไลฟ์ตลาด เอ็ม เอ ไอ คุยกับกลตนะฮะอย่างอย่างเมื่อเมื่อตอนเช้านี้ก็เพิ่งคุยกันว่าเอ๊ะเราจะมีตลาดใหม่ยังไง
อืม
จะทำให้บริษัทที่อยู่ใน Economy เช่นพวกการแพทย์ Healthcare เอ ไอ เทคโนโลยีเนี่ยที่อยู่กันในระบบเนี่ยมันจะมีระบบ Venture Capital รวมถึงการที่เข้าไปมีกองทุนไปลงทุนแล้วมาเข้าตลาดหลักทรัพย์อันเนี้ย
ครับ
มันต้องใช้เวลาในการศึกษานะครับแล้วก็มันก็ตามมาด้วยการแก้ไขกฎหมาย
อืม
ซึ่งของเรามันมีกฎหมายที่ที่ใช้เวลายกตัวอย่างที่เราพยายามจะสร้างก็คือเรื่องของ Treasury Stock ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้เต็มทนละนะฮะตอนนี้ hearing ไปแล้วกระทรวงพาณิชย์ก็ผมเชื่อว่าในเดือนสองเดือนนี้ก็คงก็ออก
อืม
นะครับซึ่งก็อย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่ามีบริษัทที่พร้อมจะซื้อหุ้นคืนเนี่ยประมาณ หกพัน กว่าล้าน
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ครับก็จะเป็นการสร้างความเสถียรให้กับราคาของหุ้นของบริษัทดีๆที่มีอยู่ผมก็เข้าใจนักลงทุนนะครับว่าหุ้นมันมันหวือหวาเปลี่ยนไปทุกวัน
ครับ
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะครับแน่นอนมันก็มีผลจากการที่มีกองทุนรวมนะไทย ESG Fund อะไรต่างๆนั้นคงทำให้บริบทเนี่ยมันก็ทำให้หุ้นราคามันก็ขึ้นลงตามสถานการณ์ตลาดก็ต้องพยายามหา product ใหม่ๆหาแน่นอนก็คือการใช้อย่างที่เราเคยคุยกันเรื่องของการที่จะเอาบริษัทขนาดกลางเล็กๆให้เข้ามาอยู่ในเรดาร์ของนักลงทุนด้วยการทำผลงานวิจัย
ครับ
performance หรือ Jump Plus ที่ทางผู้จัดการจะทำเนี่ย
อืม
ก็เป็นเรื่องที่เราต้องเร่งทำซึ่งมันต้องใช้เวลาอีกอย่างน้อยอีกต้อง สามถึงหก เดือนกว่าจะ ออกดอกออกผลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า อีก สามถึงหก เดือนจะมีเหตุการณ์อะไร
เปลี่ยนหรือเปล่า
เป็นเป็นคลื่น
อืม
ที่มากระทบอีกหรือเปล่า แต่ว่าเราก็ต้องพยายามทำให้พื้นฐานของบริษัทพวกนี้อยู่ในการประกอบการที่ดีและเหมาะสม
ครับ ครับ
ครับ
ครับ เอ่อ ดูเหมือนว่าเรื่องที่อาจารย์กล่าวมาเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องใน สามถึงหก หก เดือนข้างหน้า แต่ใน ในระยะสั้นที่แบบนักลงทุนเองเขาก็รอดูอยู่ แล้ว เอ่อ รายย่อยเองก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาเขาก็เจอปัญหามากมาย ตลาดก็ลงมาเรื่อยๆ ตรงนี้เรา เราจะเข้าไป ไปช่วย
ก็ก็อย่างที่ผมเรียนก็ก็ก็อย่างที่ที่ผมบอกนะครับไอ้ระยะสั้นเรื่องของ
และสร้างความมั่นใจยังไงฮะ
short sell เราก็มีมาตรการไปละนะฮะเรื่องของเอ่อการขึ้นลงของราคาก็มีมาตรการที่จะเบรกอันที่สามก็คือเรื่องของ
ครับ กำกับละ
เอช เอฟ ที เราก็กำลังก็ก็พยายามจะให้ co-location เนี่ยเข้ามาเท่าเทียมกับรายย่อยนะอยู่ไปโบรกเกอร์ไหนก็สามารถ
อืม
เชื่อมต่อข้อมูลเคาะ
ได้หมด
สั่งซื้อได้พร้อมกัน
ครับ
ผมว่าประเด็นมันอยู่ที่ ตัวสินค้าก็คือบริษัทจดทะเบียน
อ๋อ
นะฮะ
อา
ที่ที่มันอาจจะ
ไม่มีเสน่ห์
ไม่มีเสน่ห์คนบอกเอ้ยทำไมหุ้นดีๆมันทำไมมันถึงลงเยอะขนาดนั้นหุ้นที่มี
ครับ
พี อี น้อยๆเอ่อมันผลดีทำไมไม่มีคนซื้อ
อืม
มันก็อาจจะเพราะว่า นักลงทุนปัจจุบันเนี่ยนะมีทางเลือก
ครับ
ในการไปลงทุนหุ้นต่างประเทศ
อา
กองทุนก็ไปลงทุนหุ้นต่างประเทศซึ่ง performance มันดีกว่า
ครับ
ต้องยอมรับเลยว่าการลงทุนหุ้นต่างประเทศนี่มันดีกว่าจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวม ดี อาร์ นะก็ก็ทำให้ผู้ถือหุ้น นักลงทุนจำนวนหนึ่งเนี่ย
อืม
ผัน
เปลี่ยนวิธีการในการลงทุน
ไปเปลี่ยนวิธีการลงทุนไปอาจจะมีนักลงทุนรายใหม่ที่อาจจะไปเล่นคริปโตในต่างประเทศนะครับบิตคอยน์
ครับ
นะซึ่งอันเนี้ยเป็นปัญหาที่ผมคิดว่าตลาดก็ต้องหาอะไรที่จะมา
อืม
ทำ product ให้เกิดขึ้นแล้วก็มีถ้าถามว่าตลาดจริงๆเนี่ยที่ active เรื่องของซื้อหุ้นต่างประเทศก็ยัง active อยู่นะครับกองทุน ดี อาร์ ตลาดนี่มีการเทรดกัน เยอะ
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าพอหุ้นไทยจริงๆอ่ะ มันไม่มีข่าวดี ที่พอจะตอบสนองให้ราคาหุ้นขึ้นนะเราดูธุรกิจบางอันที่เป็นผูกขาดก็ยัง
อืม
<laughs> หุ้นยังไม่ขึ้นเลย
ครับ
นะฮะหรือธุรกิจที่ ใหญ่ๆนะที่ซึ่งวันนี้ยังไม่อันนี้ผมอย่างนี้ยังไม่มีผลกระทบจาก เศรษฐกิจโลกแต่แต่ผมเรียนอย่างนี้ว่าถ้าในปีหน้าธุรกิจบางอย่างที่มีผลกระทบไม่ว่าจะเป็น hospitality ซึ่งเคยเป็น ดาวเด่นของเราเนี่ย
ครับ
วันนี้เนี่ยก็ก็มีเรื่องปัญหาเรื่องนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศไทย
ใช่ครับ
ในคำถามพวกนี้ตัวตลาดไม่สามารถทำอะไรเพราะมันอยู่ปัจจัย
ภายนอก
นอกเหนือการควบคุมแต่ว่าผมว่าเป็นเรื่องของบริษัทจดทะเบียนเองก็ดี นักลงทุนเองก็ดีก็ต้องติดตามบริษัทจดทะเบียนเองก็ต้องมีมาตรการที่จะลดเพิ่มลดค่าใช้จ่ายทำอะไรให้เหมือนเดิมหรือเพิ่มขึ้นอันนี้ผมคิดว่า เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องช่วยกัน ตลาดเนี่ยอย่างมากก็คือเป็นตัวกลาง
ครับ
นะครับ เหมือนอย่างที่ผมบอกโครงการ Jump Plus ทำให้คุณมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น
อืม ครับ
การใช้ เอ ไอ มาช่วยคือคือเราก็อยากจะช่วยลดต้นทุนของการประกอบการของบริษัทจดทะเบียน
อืม
เราจะให้นักลงทุนเข้าถึงข้อมูลซึ่งข้อมูลสำคัญมาก
ครับ
ที่ถูกต้องเที่ยงธรรมได้มากขึ้น และนักลงทุนตัดสินใจเอา
อืม
นะครับ ผมคิดว่าอันนี้เป็นหน้าที่ของตลาดอยู่แล้ว
ครับ นี่จะเป็นที่มาที่ทำให้ตลาดเองพยายามจะหาดาวเด่นใหม่ๆ โดยเฉพาะเรื่องของโครงการ Jump Plus ที่จะให้บริษัทเข้ามา
ทำโครงการ
ร่วมโครงการ แล้วก็จะมีประเด็นที่ว่าสามารถที่จะไป
ทำอะไรเพิ่มเติม
ทำกิจการเพิ่มเติมหรือขยายเพิ่มเติมได้
ก็ก็อย่างที่ผมว่าถ้ามันมี story ที่บอกบริษัทจะขยายบริษัทตอนนี้มีกำลังเท่านี้ ถ้าขยายแบบนี้จะมีนักลงทุนมาลงทุนมาเพิ่มทุน
อืม
มันก็เห็นอนาคต คนก็อาจจะพร้อมจะลงทุนในบริษัทเหล่านี้
ครับ ครับ
ซึ่งซึ่งผมต้องยอมรับจริง ๆ ว่า ถ้าหากนักลงทุนมีการเปรียบเทียบบอกเฮ้ยโหถ้าโครงการ Jump Plus กว่าจะเกิดอาจจะสักหกเดือนหนึ่งปี
อ่า
สำคัญคือนักลงทุนมีความอดทนระยะยาวเปล่านะครับ ถ้าเราทำแบบ Berkshire นะฮะคุณปู่บัฟเฟต
ครับ
เก็บหุ้นทนยาวก็อาจจะดีแต่ว่าถ้านักลงทุนเป็นประเภท trading daily โอ้โหผมว่านี่ก็ตอบยาก
เล่นสั้น
อันเนี้ยผมว่าตลาดว่าจะช่วยอะไรได้บ้างนะ
อืม ครับ
นักลงทุน day trade เนี่ยนะครับเพียงแต่ว่าถ้าให้ให้เขาสามารถมีความเท่าเทียมกัน ผมว่าน่าจะเพียงพอ แต่ส่วนจะกำไรจะขาดทุนเนี่ยผมว่าเขาต้องตัดสินใจเอง
อืม
นะว่าหวังผลได้กำไรระยะสั้นหรือระยะยาว
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้น
หรือมันถึงเวลาที่เราจะต้องหาธุรกิจใหม่ๆ ที่เป็น
ใช่ใช่
New S Curve เป็นหุ้นเทค
ถูกถูกซึ่งเราพยายามทำซึ่งอย่างที่ผมเรียนว่าของแบบนี้เราไม่สามารถทำได้ภายในเวลาอันสั้น
ใหม่ๆเข้ามา ครับ
นะกว่าจะไปเอาบริษัทพวกนี้มาขัดสีฉวีวรรณซึ่งเราก็พยายามจะบายพาสนะครับไอ้เรื่องสมัยก่อนกำไร
อืม
สาม ปี ก็อาจจะไม่อาจจะใช้ดูตัว potential ดูซึ่งอันนี้เรากำลัง revise เกณฑ์อยู่
อืม
ตอนนี้ตลาดทรัพย์กำลังศึกษาว่าถ้าเราจะเอาบริษัทพวกนี้อย่างผมเล่าให้ฟังตอนต้นว่า ถ้าบริษัทพวกนี้เนี่ยมารวมๆกันเนี่ยตั้งเป็น holding company ให้มันใหญ่ขึ้น เอาสถาบันการศึกษาที่มี potential ที่มี startup ที่มี วี ซี ที่มันแบบเริ่มจะมีรายได้แล้ว แล้วมีอนาคตเนี่ยเข้ามา list ได้ไหม ให้นักลงทุนเข้ามาลงทุนโดยใช้ disclosure base
ครับ
ว่าข้อมูลอย่างนี้คุณคุณต้องรับความเสี่ยงนะ ถ้าดีก็ดีไปเลย เหมือนกับคุณสามารถลงทุนใน วี ซี ได้โดยตรง ผ่านอาจจะผ่านกองทุน ซึ่งเรากำลังคิด mechanism ว่าถ้าเราจะลงทุนบริษัทพวกนี้แทนที่จะลงทุนรายตัวผมอาจจะลงทุนผ่านกองทุน
อืม
วี ซี สมมุติ ทุกคนก็ไปซื้อได้นะไปซื้อได้เดี๋ยวเดี๋ยวก็เราคิดต่อว่าซื้อได้ผ่านเป็นเป็นดิจิทัลไหมเป็นโทเค็นไหมอันเนี้ยคือเราต้องคิดให้มัน
ครับ
ครบ
ครบลูปทั้งหมด
ครบลูปจะคิดแบบเดิมไม่ได้เอาเข้าตลาดแล้วไง
อืมอืมอืม
บริษัทพวกนี้ถ้ามันได้เงินน้อยมันก็ขยายไม่ได้
ครับ
นะแล้วถ้าเกิดเราไปลงทุนบริษัทเดียวมันขาดทุนก็เจ๊งเลย
อืม
เพราะบริษัทสตาร์ทอัพหรือว่าบริษัทพวกนี้ก็มีโอกาสขาดทุน
อืม
นะแต่ในเดียวกันถ้าเราบอกมี portfolio ไปลงทุนอาจจะขาดทุนสัก สิบเปอร์เซ็นต์ แต่หรือขาดทุนสัก เก้าสิบ แต่ว่า ขาดทุนเงินน้อยแต่ไปลงทุนแต่กำไรทีเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะออฟเซ็ตอะไรอย่างนี้เป็นต้นซึ่ง ซึ่งนี่เรากำลังคิดกันอยู่ว่า จะทำยังไงให้ ให้มีแน่นอนถ้ามี New S Curve ใหม่มี New Economy เศรษฐกิจไทยก็ดีขึ้น
ครับ
นักลงทุนก็มีโอกาสเข้ามีส่วนร่วมแทนที่จะปล่อยให้พวก High Net Worth ไปลงทุนก็อาจจะมีซื้อนิดซื้อหน่อย
ครับ
นะครับซึ่งอาจจะต้องดูเรื่องอย่างที่ผมเรียนอ่ะ อาจจะคู่กับเรื่องของภาษี
อืม
ซื้อแล้วยกเว้นได้อะไรเงี้ยมันคือมันต้องคิดทั้งระบบ
อืม
นะครับซึ่งซึ่งอย่างที่ผมเรียนอ่ะพอเอาเข้าเข้าตลาดเขาก็กลัวเสียความควบคุมก็อาจจะต้องคิดที่ผมเคยพูดว่ามี dual class of share แบบต่างประเทศว่าอ่าผมขายหุ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมยัง control อยู่นะ
อ่า
อะไรเงี้ยซึ่งมันต้องแก้กฎหมายฮะ
ครับ
แต่ว่าถ้าถ้างั้นบริษัทดีๆก็จะเข้าหรือต่างประเทศก็จะเข้านะครับอันนี้เรากำลังศึกษาด้วยความ
ครับ
เร่งรีบอย่างนี้ดีกว่าครับ
ครับ ครับ ก็เลยเป็นที่มาที่ทางรัฐบาลเองก็ดูเหมือนว่าก็มีข้อเสนอออกมาว่าอยากจะให้ตลาดทุนไทยเราควบรวมหรือว่ามีหลายๆผลิตภัณฑ์โดยเฉพาะฝั่งของคริปโตเข้ามาด้วย
ครับ
มันมีโอกาสจะเป็นไปได้ไหมครับอาจารย์
ผมคิดว่าในที่สุดถ้าเราดูเทรนด์ของโลก ตลาดอาจจะต้อง มีกระบวนในระยะระยะใกล้ๆเนี่ยจะต้องพิจารณาว่าเราจะมีการเอาเอา คริปโต บิตคอย โทเค็นอะไรนะมามาเทรดเพราะมันมีอยู่แล้ววันนี้ตลาดก็ควรจะต้องหา
อืม
Product ใหม่ๆแล้วก็เป็นตัวกลางให้กับนักลงทุนเพราะเรามีอยู่แล้วทำไมต้องให้ไปลงทุนต่างประเทศ
ครับ
ทำไมไม่เอาลงทุนในประเทศไทยนะเรามีโครงสร้างอยู่แล้วเรามีกฎกติกาอยู่แล้วก็ต้องขยายตรงนี้ไปอันนี้ผมคิดว่า
อืม ครับ
ตลาดก็ไม่ได้อยู่นิ่งเฉยก็ต้องเตรียมพร้อมว่า ถ้ามาเมื่อไหร่ก็ต้องทำให้ได้
เราก็จะมีกระดานเพิ่มขึ้นมา
ใช่ใช่ครับก็เป็นกระดานคริปโตสมมุตินะอันนี้ยังไม่ยังไม่ได้คิดนะครับแต่ว่าเราก็ต้องทำแพลตฟอร์มเตรียมให้พร้อมว่าถ้ามาปั๊บเนี่ยตลาดก็สามารถ
อืม
ทำได้
ครับ
ครับ
ครับ เอ่อ สิ่งที่เราคุยมาอาจารย์ครับ มันก็จะมาสู่ถึงเรื่องของการแก้กฎหมาย การปรับปรุง อาจารย์มองว่าที่ผ่านมาตอนนี้เนี่ย กฎหมายโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับตลาดทุนมันถึงเวลาจะต้องปรับปรุงหรือยังฮะ
คือผมพูดตลอดเวลานะครับว่าจริงๆตลาดทุนไทยเนี่ยจะต้องปฏิรูปโครงสร้างกฎหมายตลาดทุนทั้งหมดนะครับว่ากฎหมายบริษัทมหาชนต้องแก้ตรงไหนอย่างที่บอกมีหุ้นสองประเภทก็ดีการระดมทุน การรับผิดชอบซึ่งจริงกลตเขาก็แก้กฎเข้าไป
ครับ
นะครับแต่ว่ามันมีอีกหลายเรื่องเลยที่ที่จะต้องเกี่ยวข้องกันอย่างเงี้ยหนังสือหุ้นคืนซึ่งก็ใกล้ละแต่ว่าจะมีอีกหลายเรื่องที่ที่เราพยายามทำเรื่องกิโยตินของตลาดทุนเพื่อลดต้นทุนของผู้ประกอบการ
อืม อืม
การแสดงตนการอะไรต่างๆซึ่งเราก็ศึกษาแล้วนะครับมีการศึกษาโดย ที ดี อาร์ ไอ มีการเสนอผ่านคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายเพื่ออำนวยความสะดวกที่อาจารย์ทองเป็นเป็นประธานแต่ว่าพอพูดถึงการแก้กฎหมายของไทย
ครับ
มันติดไปหมดเลย
ใช่
มันติดอันนี้ไม่ได้ต้องไปขอความเห็นชอบจากหน่วยงานโน่นนี่นั่น
ครับ
และต้องแก้หลายฉบับที่ผมพยายามจะบอกว่า
อืม
ถ้าแก้แบบเนี้ย มันแก้ทีละจุดเหมือนกับปะ โอ้ตอกเสาบอกมันต้องยกร่างใหม่เลยไหมอ่ะแล้วแก้ทีเดียวกฎหมายที่เขาเรียกว่า
อา
Omnibus
ครับ
ซึ่งประเทศไทยเคยทำครั้งเดียว แต่ประเทศอื่นเขาทำกันบ่อย
อืม
ซึ่งอันนี้ก็ต้องเป็นนโยบายรัฐบาลซึ่งเราก็พยายามพุชนะครับหมายความว่า ส่งส่งส่งข่าวสารส่งแมสเสจให้รัฐบาลว่า ถ้าจะปรับปรุงกฎหมาย ตลาดทุนเนี่ย ทั้งหมดทั้งระบบรวมถึงภาษีด้วยนะครับ
อืม ครับ
ไม่ใช่เฉพาะเรื่องแค่แค่เข้าระดมทุนเงื่อนไขต่างๆกฎของตลาดเองกฎของกลตเองกฎของพรบมหาชนกฎของหลักทรัพย์เนี่ยมันจะต้อง เป็นหนึ่งเดียว ก็คือว่าแก้ทีเดียว ทำได้เลย
ครอบคลุมทั้งหมด
ถูกผมแบบ <laughs> มีมีแนวคิดขนาดออกเป็นพระราชกำหนดด้วยซ้ำไปแต่ว่า
อืม
มันไม่ง่ายสำหรับสำหรับสถานการณ์การเมืองแต่ว่าถึงไม่เป็นพระราชกำหนด เป็นพระราชบัญญัติที่ครอบคลุมทุกเรื่องพวกนี้ก็น่าจะ ก็น่าจะพอไปไหว
อืม
ผมจึงอยากเห็นซึ่งเราก็จะเสนอนะครับจึงเสนอไปแล้วเราเป็น informal
ครับ
ว่า มีกฎหมายอะไรต้องแก้ซึ่งเราก็จริงๆแล้วเราศึกษามาเยอะแล้วล่ะครับมันไม่ได้ต้องศึกษาใหม่เรื่องกฎหมายนะ
อืม ๆ
มีไว้แต่บางเรื่องเท่านั้น รวบรวมแล้วก็เสนอเลย นะครับแล้วก็ เรียกว่า tone from the top คือว่ารัฐบาลอ่ะหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสั่งเลยว่าเอาแบบนี้ นะ
อืม
แล้วแล้วการขอความเห็นเนี่ยถ้าไปขอทุกหน่วยก็หน่วยนี้ก็จะไม่ยอมหน่วยนี้ก็จะไม่ยอมเพราะอำนาจเขาเสียไปเนี่ย ตัดทิ้งไปเลย
ครับ
นะครับหรือเรียกว่ากิโยตินนะของกฎหมาย
อืม อืม
ถ้าลดภาระ ของตัวกลางลดภาระของผู้เข้าตลาดทุน คือทำอะไรให้มันง่ายเร็ว ประหยัด มันก็แข่งขันได้มันก็จะดีขึ้นเอง
อือฮึ
หรือว่าอย่างบอกว่าเนี่ย ถ้าใครเข้ามาในตลาดทุนแล้วเข้าตลาดหลักทรัพย์จะได้มีสิทธิ์โน่นนี่นั่นเช่นคืนภาษีเร็วอะไรเงี้ยมันต้องคิดให้มัน ครบลูปว่า
ครับ
ผมจะเข้าตลาดทุนทำไมถ้าธุรกิจผมดี
ครับ
มันแบ่งเงินให้คุณทำไมอ๋อแต่ถ้าเข้าตลาดทุนได้ผมได้ดอกเบี้ยถูกผมได้สิทธิในการคืนภาษีเร็ว
อืม
ผมอะไรเงี้ย
ก็จะเป็นแรงจูงใจ
คือมี incentive นะฮะหรือว่าถ้าผมทำเรื่อง ESG เรื่องสิ่งแวดล้อมผมก็จะได้อีก
ครับ
คือคือการแก้ตลาดทุนเนี่ยไม่ได้แก้เฉพาะบริบทเรื่องความเชื่อมั่น ก้าวหน้า โจทย์ใหญ่อันหนึ่งคือเรื่องของ ESG เรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องการลดคาร์บอน
อืมอืม อืม
เรื่องความเหลื่อมล้ำตลาดทุนมีความสำคัญเพราะจะต้องขับเคลื่อน สิ่งเหล่านี้ไปด้วยกันนะถ้าตลาดทุนดี คนรอบข้างไม่ดีมันก็ไม่ได้ถูกไหม อี ESG
ใช่ครับ
พนักงานลูกจ้างคู่ค้า มันไปกันหมดเลย มันสิ่งเหล่านี้ครับมันมันมันต้องการความเข้าใจของบุคคลที่เกี่ยวข้องเรียกว่า stakeholder อย่างยิ่ง ซึ่งรัฐบาลเนี่ย
อืม
ในความเห็นผมต้องเป็น ผู้สนับสนุน facilitator ไม่ใช่เป็น regulator คือกำกับ
อืม
แต่ส่งเสริมให้เขาทำ อะไรที่เขาทำได้ให้เขาทำ
ครับ
ให้เขาทำสะดวกเร็วประหยัดครับ
อืม นั่นหมายความว่าสิ่ง สิ่งที่จะต้องทำทันที ในเรื่องของข้อกฎหมาย มันเป็น มันเป็นสิ่งที่จะช่วยส่งเสริม
ถูก คือคือถ้ากฎหมายติด ต่อให้นโยบายดียังไงก็ทำไม่ได้
อา จริงครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องให้ บุคคลที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของรัฐที่ควรจะต้องลดเปลี่ยนแนวคิดว่าจะกำกับฉันเป็นส่งเสริมฉันนะครับซึ่งจริงๆรัฐบาลก็พยายามทำเยอะ
ครับ
บี โอ ไอ ต่างๆแต่ว่ามันอาจจะมีหน่วยงานบางอันที่ยังแบบ ไม่เคยทำอ่ะมันทำให้อำนาจเขาเสียไปหรือว่า
อืม อืม
อันนี้ การคิดนอกกรอบแบบนี้ มันเป็นเรื่องที่ยากท้าทายแต่ว่า ผมคิดว่าวันนี้ ด้วยคลื่นที่มันกระแทกเศรษฐกิจไทยอย่างรุนแรง ถ้าแก้ปัญหาแบบเดิมค่อยๆแก้กฎหมายค่อยๆผ่านสภาใช้เวลาหกเดือนผมว่าไม่ทันนะ
ครับ
มันต้องเร็ว
ครับ
ครับ
อาจารย์เชื่อว่าหลังจากนี้ไป การลงทุนของนักลงทุนเอง โดยเฉพาะรายย่อยเอง ก็จะ จะเห็นความเท่าเทียมมากขึ้น
ถูก
กับรายใหญ่ไหมฮะ
ผมว่า แบบจะร้อยเปอร์เซ็นต์คงอาจจะเยอะเงินเขาก็เยอะกว่า คืออะไรนะ คอมพิวเตอร์สมองเขาเร็วกว่าแต่ว่าโอกาสต้องเข้าเท่าถึงเท่ากันแต่การตัดสินใจผมว่าอาจจะไม่เท่ากันเขาอะนะเพราะว่าได้เขามีการข้อมูลต่างๆเราก็มีหน้าที่ให้ข้อมูล
ดีกว่า อืม ครับ
คือบางทีเราอาจจะไม่แข่งหุ้นใหญ่ก็ได้นะเราไปแข่งหุ้นกลางๆเล็กๆที่ดีให้ข้อมูลกับนักลงทุนก็โอเคไหมล่ะ
อืม ครับ
ถูกไหมครับ
อืม ก็น่าจะเห็นภาพความเชื่อมั่นที่กลับมา
ผมเชื่อว่ามันต้องใช้เวลาเพราะว่าโอ้โหมัน เหมือนที่เคยผมไปสัมภาษณ์ในบางสื่อบอกว่า lost decade ของตลาดหุ้นไทยคือตลาดหุ้นไทยมันหายสาบสูญไปจาก มันไม่เหมือนเดิมแน่นอนไม่เหมือนเดิมแล้วเราครบห้าสิบปีปีนี้ แต่ผมว่าเราต้องปรับตัวนักลงทุนก็ต้องปรับตัวเหมือนกันนะครับจะแบบ
ครับ
ย้อนหลังไปเมื่อก่อนนะมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะช่วงที่เราเฟื่องฟูโหเกือบจะ
อืม อืม
สองพัน จุดอ่ะ
ครับ
พันแปดร้อย พันเจ็ดร้อย เนี่ย
ครับ
มันไม่เห็นง่ายๆ
ครับ
คือเว้นแต่เราจะมี new engine ใหม่ๆขึ้นมาในประเทศนี้ขึ้นมาในตลาดนี้
ครับ ครับ
นะถ้าของเก่ามีก็ maintain ไม่ได้นะครับเอาบริษัทดีๆคือบริษัทมันมีดีทั้งไม่ดีมันก็เลือกไว้บริษัทที่มันมี performance ที่ดีมีอนาคตที่ดีเนี่ยไว้นะผมเชื่อว่าในระยะยาวเนี่ยถ้าเราไม่ได้เป็นนักลงทุนแบบ
อืม
day trade อย่างที่ผมเรียนคือขายไปซื้อไปซื้อขายเงี้ย
ครับ อ่า
อันเนี้ยผมว่า ระยะยาวลงทุนไทยเนี่ยเก็บแล้วก็ค่อยๆเก็บ มันก็เอาเงินปันผลนี่แหละ
ครับ
ถ้าเงินปันผลดีปีหนึ่ง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย ดีกว่าฝากเงินแบงก์ไหม
ครับ
อย่างนี้ยกตัวอย่างนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ต้องต้องภาษานี่บอกต้องอย่าโลภมากนะ โลภมากซึ่งมาขายจากกำไรกำไรเนี่ยซึ่งมันก็ลีดไปสู่ ข้อมูลที่มันผิด
อืม
นะข่าวลือต่างๆนักลงทุนที่ดีเนี่ยมันต้องมีความรู้ศึกษาบริษัทอย่างจริงจังซึ่งวันนี้มันมีตลาดก็มีข้อมูลพอสมควรที่ให้ท่านศึกษา
ครับ นี่แหละครับ คือสิ่งที่ผมจะถามคำถามสุดท้ายว่าเราจำเป็นต้องให้ความรู้กับนักลงทุนไหมครับ เพราะว่าดูเหมือนว่าพฤติกรรมปัจจุบันนักลงทุนเน้นเล่นสั้นหากำไร
ถูก ถูก ถูก
มากกว่าการศึกษาบริษัทในตลาดว่าเขาทำธุรกิจอะไร
ถูก ถูกต้องถูกต้อง
หรือ หรือจะมีผลตอบแทนกับเรายังไงในระยะยาว
ถูกอันนี้ใช่เลยครับหน้าที่ตลาดต้องทำอย่างนี้เลย ให้ข้อมูลแต่ว่า <coughs> ให้ข้อมูลให้ข้อมูลต่างๆงานวิจัยก็ดีหรือการเผยแพร่ข้อมูลของบริษัทก็ดีอย่างรวดเร็ว แล้วก็ต้องร่วมกับบริษัทอย่างที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะ ถ้าทุกทุกบริษัท ถึงแม้จะไม่ร่วม Jump Plus เนี่ยทำแบบ Jump Plus เนี่ย
อืม
ตื่นตัวเพราะบริษัทต้องปรับตัวอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
ผมว่าใน ผลกระทบโดยตรงกับบริษัทก็จะดีนักลงทุนก็จะมีความเชื่อมั่นนั่นก็ออกบริษัทที่ดีโปร่งใส governance ดีทำมุ่งไปสู่ลดคาร์บอนความเสี่ยงก็น้อยอันนี้ครับจะทำให้ ตลาดทุนเข้มแข็งและนักลงทุนก็เริ่มมีว่าอ๋อฉันควรลงบริษัทไหน
อืม
มันจะมีบริษัทที่มันถ้าถามผมก็มีแหละ ปั่นราคาจนกระทั่งแบบไม่มีพื้นฐานเลยเพราะข่าวลือเพราะมีการซึ่งเราก็พยายามจะตรวจจับด้วยความรวดเร็วนะครับว่าบริษัทอย่างเงี้ย
ครับ อ่า
เราจะต้องรีบดำเนินการ
ครับ
ส่งกลต.ให้กลต.ทำให้เร็วเพราะเราจะไม่ปล่อยพวกนี้ไว้นะวันนี้เราก็มีทีมดูทั้งคนทั้งใช้ เอ ไอ ทั้งใช้เราอีเวนต์ตอนนี้เซ็นกับ NASDAQ ที่สหรัฐอเมริกาใช้ใช้ข้อมูลใช้ ใช้เทคโนโลยีของเขาในการตรวจจับ
ครับ
การซื้อขายผิดปกติได้เร็วขึ้นอีก นะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ขอให้เชื่อมั่นว่าตลาดเนี่ยทำเรื่องนี้อย่างอย่างเข้มข้นนะครับ
อืม
แต่ว่านักลงทุนบางทีอย่าไปเชื่อข่าวลือเยอะ
ครับ
ตลาดเตือนแล้วก็ฟังหน่อย
ครับ
นะบางทีตลาดเตือนก็ยังคนยังขึ้นอยู่เนี่ยบอกตลาดเตือนแล้วเรื่องนี้
อ่า
ก็ยังมีคนไปเล่นอยู่ซึ่งอาจจะคนที่เล่นอาจจะเป็นคนที่ไม่ดีก็ได้นะครับคือปั่นหุ้นแต่ว่าไอ้คนที่เป็นแมงเม่าไม่ควรจะเข้าไป
ครับ อืม
นะครับ
ครับ สุดท้ายนี้อาจารย์อยากจะฝากอะไรถึงนักลงทุนเอง ในฐานะที่เราก็เป็นผู้นำองค์กรของตลาดทุนที่ดูเรื่องของภาพรวมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนไทยฮะ
คือผมมาใน มาเป็นผู้นำองค์กรตลาดทรัพย์เนี่ยในภาวะที่มัน
เหนื่อย
แย่นะฮะตอนแรกนึกว่าแย่ที่สุดแล้วแต่มีคงแย่กว่านี้อีกตอนเข้ามาใหม่ๆ
เหนื่อย ครับ
ผมคิดว่าคือคือต้องนักลงทุนต้องต้องหนักแน่นก่อนอันแรกศึกษาข้อมูลอย่างรอบคอบพอศึกษาแล้วก็คือก็ก็วิเคราะห์ซึ่งวิเคราะห์นี่มันการศึกษาไม่ได้ศึกษาเองอะไรมันมีข้อมูลต่างๆในในโลกข้อมูลเยอะมาก แล้วก็วิเคราะห์ว่าจะทำยังไง
ครับ
แล้วที่ปรึกษาโบรกเกอร์ อะไรเงี้ยแล้วก็ตัดสินใจ
อืม
ผมเชื่อว่าถ้าถ้าหนักแน่นศึกษาแล้วก็วิเคราะห์เนี่ยท่านก็จะมีความ มั่นคงในแง่ของโอเคหุ้นหุ้นนี้อาจจะ ผิดคาดไปบ้างแต่มันจะไม่เสียหายถึงขนาด ล้มละลาย
อืม
นะเพราะท่านก็คงหุ้นบางตัวเนี่ยมันมันคือถ้าไม่เกิดเหตุการณ์วิกฤต แบบต้มยำกุ้งอะไรเงี้ยนะซึ่งมีคนบอกว่านี่มันแย่กว่าต้มยำกุ้งอีกก็มันก็คงจะอยู่ไหวอยู่รอดนะครับ ซื้อขายหุ้นก็ต้องมีสั้นยาว ก็ต้องมีกำไรขาดทุนบ้างนะครับซึ่งก็ก็เรื่องปกติแต่ถ้าใครโชคดีกำไรตลอดก็โชคดีไป
ครับ ครับ
นะ คือลองผมคิดว่าถ้าจะนำ concept ของ คุณปู่บัฟเฟตต์เนี่ยผมว่ามันก็เป็นวิธีการที่เราศึกษาได้ว่า หุ้นอะไรที่เขา เราคิดว่าดีในประเทศไทยนะไม่ใช่ว่าเปรียบเทียบเขานะ แล้วก็กระจายความเสี่ยง
อืม
ในการลงทุนคือผมก็ไม่ได้บอกว่าต้องลงทุนหุ้นไทยทั้งหมดนะครับหุ้นไทยเลือกลงหุ้นไทยดีๆมีเยอะ นะครับแล้วก็กระจายความเสี่ยงในการลงทุนกองทุนต่างประเทศบ้างหุ้นต่างประเทศบ้างมันก็จะเฉลี่ย
ครับ
ก็ฝากนักลงทุนไทยให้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 มั่นคงหนักแน่นศึกษาแล้วก็วิเคราะห์ให้ดีครับ
ครับผม วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์กิติพงศ์มากนะครับ ที่มาให้ข้อมูลรวมถึงทิศทางการเรียกความเชื่อมั่นของนักลงทุนไทยด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ